เทศบาลตำบลหารแก้ว มีพื้นที่รับผิดชอบ เก้า หมู่บ้าน มีประชากร ห้าพันแปดร้อยสี่สิบสาม คน จาก สองพันเจ็ดร้อยสาม ครัวเรือน มีผู้สูงอายุตามระบบฐานข้อมูล หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คน สูงถึงร้อยละสามสิบเจ็ดของประชากรทั้งหมดในตำบล เนื่องจากในปัจจุบันสภาพครอบครัวในตำบลหารแก้วได้เปลี่ยนไปจากอดีต จากที่มีคนหลายคนอยู่ในครัวเรือนเดียวกัน กลายเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น ทำให้ผู้สูงอายุต้องอยู่กันตามลำพัง ขาดคนดูแล และอาจเกิดความรู้สึกว่าชีวิตไร้ความหมาย ร่างกายเสื่อมสภาพทรุดโทรมไปตามกาลเวลาและอายุ
ผู้สูงอายุส่วนใหญ่ที่มาใช้บริการที่รพสตของเนาะก็มีปริมาณที่แบบเดินเข้ามาใช้บริการเยอะขึ้น ก็เลยมีตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะ มีความอยากรู้ว่าผู้สูงอายุในบ้านเฮาเนี่ยมีปัญหาด้านสุขภาพอะหยังพ่อง ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มีภาวะการปวด ปวดเนื้อปวดตัว ปวดข้ออย่างเงี้ยเจ้า แล้วก็การจ่ายยาของรพสตส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาแก้ปวด เราก็นำปัญหาตรงเนี้ยไปหารือกันกับคณะผู้บริหาร ท่านนายกเปิ้ลก็มีดำริ อยากจะจัดตั้งคือสถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุนะเจ้า รับสมัครผู้สูงอายุเขาก็จะมีการสอบถามผู้สูงอายุที่มาสมัครว่าอยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรอย่างพ่อง แล้วก็ส่วนใหญ่ที่คำตอบที่ได้ก็คืออยากจะดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ แล้วก็การสร้างเสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุที่วัยหลังเกษียณ เราจะเน้นให้ความสำคัญการดูแลสุขภาพร่างกายก่อน ถ้ามีร่างกายที่แข็งแรง สุขภาพใจก็จะดี การที่จะสร้างอาชีพหรือว่าไปทำอย่างอื่น มันก็จะสามารถทำได้ง่ายนะเจ้า ก็มีการคิดค้นว่า เอ๊ะ เราจะอย่างใดดีให้ผู้สูงอายุที่ไม่ได้มาสมัครเป็นสมาชิกในศูนย์ของเรา กับผู้สูงอายุที่อยู่บ้านที่บ่สะดวกที่จะมาร่วม บ่มีลูกหลานมาส่งมาโรงเรียนเจ้า นะ เราก็เลยปรึกษาหารือกันกับกลุ่มผู้สูงอายุในโรงเรียนเรา เปิ้นก็ได้แนะนำ เปิ้นบอกว่าครูเอ คุณครูจิดาภานะเจ้า เราก็ออกไปตวยหาที่บ้าน เปิ้นก็แนะนำว่าการฟ้อนเจิงเพื่อสุขภาพ ตอนนี้เป็นนวัตกรรม สิบสอง ท่าเนี่ยสามารถที่จะช่วยไอ้อย่างต่างๆ พอเปิ้นอธิบายให้เราฟัง เราก็มีความรู้สึกสนใจ
ผู้เข้าร่วมทุกคนอู้เป็นเสียงเดียวกันว่ามีความสุขกับการเข้าร่วมกิจกรรมและช่วยให้มีสุขภาพที่ดีขึ้น
ข้อเข่าเสื่อมเจ้า อ่าเลยไปผ่าตัดอายุมกหกสิบเจ้า ทีนี้ อยู่เจ็ดสิบเอ็ด มันก็จะว่าหายแล้วหายมันมันเปลี่ยนเข่าใหม่มันก็หนักเนาะ หมอจะว่า ยายอย่าไปกินนอกเนอะนี่มันเสี่ยงกับไตนะ เจ้าเอกอะเจ้าเวลาเจ็บเขาก็กินนะหมออ่ะแล้ววันนั้นเริ่มเข้าโครงการนี่ โอ้ดีแต่แต่เนอะ ดีเข้าก็รู้สึกว่าดีคล่อง เตียวคล่อง ขึ้นบันไดถึงสิบห้าซี่ของบ้านยายนี่ เตียวขึ้นสบายเลยเจ้า อี้แล้วก็เข้ามาอี้เนาะ อี้เนาะมาอี้เนาะแล้วมามาอี้แหมมาอี้ จักมาอี้อย่า เออชอบนะบิดบานก็ชอบ <laughs> อ่ะ โอ้มันได้หลายอย่าง อันนี้มันก็ได้แต่ข้อนี่หรอ ข้อเขาเลยเนาะ นะข้อเขาก็มันไปเป็นทักเตือนนิ้วล็อกหมี เออจะเอ็นล็อกนิ้วล็อกอะไรอย่างก็หมีไม่ได้กินยาแก้เส้นเลยนะคลายเส้นนี่ตัวเนาะเม็ดเหลืองๆนะไม่ได้ไม่ได้กินเลยเจ้า
ก็เขาก็ที่เปิ้นโจทย์ว่าเขาก็ถ่ายถ่ายไว้ว่าท่าหนึ่งท่าสองท่าสามเขาก็จำจำได้พ่อง แต่ก็บ่ครบทุกกระบวนท่าเต้าที่มาโต้ก่อนนี่นะ แต่เขาคนเดียวนี่มันก็ยากหน่อย ถ้าเอาเจ้าหมู่ด้วยกันมันเปล่ากันไปก็ม่วนอยู่ ที่ท่าประจำก็อยู่บ้านก็อี้พ่อง อี้พ่อง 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 อี้พ่องไงกะยกตีนยกมือพ่อง อี้พ่อง อี้พ่องเนี่ยเขาให้มันทุกส่วนของร่างกายเขาได้ขับเคลื่อนไปอ่ะ แต่ก่อนเขาก็เจ็บออดๆแน่ๆพ่องเราแต่ธรรมดาแต่รู้สึกว่าประเดี๋ยวนี้มันบอกพอเจ็บนอนเมื่อคืนก็สบายบ่เจ็บเอวบ่เจ็บอย่างนอนหลับแล้วสบาย พ่อพ่อก็ว่าดีดีอันนี้ดีพ่อสนับสนุนตัวเอง อยากจะให้คนรุ่นหลังสืบสืบสืบต่อกันไปครับ
ในฐานะครูผู้สอน มองว่าการฟ้อนเจิง ทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย สามารถเรียนรู้ได้โดยบ่ยาก และถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ
มีแค่สิบสองท่าสำหรับผู้สูงอายุกับเด็กๆจำได้อยู่ละเพราะท่าที่ครูคัดมาแต่ละท่ามันจะมีความหมายต่อกล้ามเนื้อของบุคคลแม้กระทั่งว่า ผู้สูงอายุที่ นั่งกับเก้าอี้เนี่ยสามารถทำได้และสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อขาและแขนให้แข็งแรงขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องเร่งรีบเขาเรียกว่า ไม่ต้องเร่งรีบให้กล้ามเนื้อสร้างไวค่อยๆสร้างให้กล้ามเนื้อแข็งแรงไปทีละนิดทีละนิด เด็กๆก็เหมือนกันพูดง่ายๆเหมือนนวัตกรรมเพื่อสุขภาพล้านนาสร้างสรรค์อะไรประมาณเนี้ยเป็นนวัตกรรมใหม่เพื่อสุขภาพด้วยแล้วก็ได้รักษาศิลปวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านด้วย
นอกจากกิจกรรมการฟ้อนเจิง โรงเรียนผู้สูงอายุ ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่น่าสนใจ
ในสถาบันผู้สูงอายุหันแก้วนี่มีหมดทุกอย่าง ตั้งแต่วิชาการเรื่องความรู้เรื่องกฎหมาย คุณภาพเรื่องส่งเสริมอาชีพ สอนเราอ่อนฟ้อนเจิง สอนเราอ่อนไปวัดพ่อง นะครับมีมีหลายอย่างที่จะให้ชุมชนเรา พอสถาบันเรามีความรู้แล้ว เราก็เอาความรู้ของเราเนี้ยไปถ่ายทอดต่อคนในชุมชนคนในตำบลเราทุกประเภทบอกว่าอาชีพบอกว่าการออกกำลังกาย บอกว่าการน้อมนำจิตใจให้ทำบุญ
ซึ่งทางเทศบาลตำบลหารแก้ว พร้อมจะสนับสนุนเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในชุมชน ในทุกมิติ
นวัตกรรมท้องถิ่นถ้าหากว่าเราก่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆภูมิปัญญาใหม่ๆและสิ่งที่จะเสริมสร้างให้กับชนรุ่นหลังหรือว่า นอกตำบลนอกอำเภอผมถือว่านวัตกรรมเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ สมควรอย่างยิ่งที่จะได้เผยแพร่ไปและสมควรที่จะเป็นนวัตกรรมด้านศาสนาวัฒนธรรมประเพณีเพื่อส่งเสริมหรือว่าให้ความแข็งแกร่งขึ้นทุกปีทุกปีนะครับแต่ถ้าหากว่าประเมินในระดับตนเองได้ไหม ว่ามีความพึงพอใจแค่ไหน ก็มีความพึงพอใจมากครับเกี่ยวกับการที่ได้ส่งเสริมกิจกรรมของผู้สูงอายุมานานนับสิบกว่าปีนะครับและก็จะส่งเสริมตลอดไปและมีสิ่งต่างๆที่จะต้องคอยปรับปรุงแก้ไขให้ดียิ่งยิ่งขึ้นต่อไปในโอกาสหน้านะครับ